อ่าเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเหตุเกิดวันที่เท่าไหร่
วันวันที่ยี่สิบสองประมาณสักสิบโมงยี่สิบ ยี่สิบ
อ่า
นะครับ
ตอนตอนนั้นเรานั่งอยู่ตรงไหนทำอะไร
ผมนั่งอยู่ข้างใน
อ่า
ขายของแล้วเตรียมตัวจะขายของขายหอยอะไรอย่างนี้แล้วมีคนเสื้อเหลือง
อืม
ใส่เสื้อสีเหลืองใส่เกงสแล็กเกงเข้าไปเหมือนพนักงานของโรงพยาบาลน่ะแหละเขาเพราะเขาบอกว่าเขาเป็น พนักงานของโรงพยาบาล ว่ามีน้ำมัน เขาถามว่าที่เนี่ยขายน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มมรกตไหมบอกว่า
อืม
ผมบอกว่าขายแต่ไม่มีอะไรเงี้ยตอนหลังเขาบอกว่าเขามีเขามีอยู่สามสิบลัง เพื่อทางโรงพยาบาลนะเขา ล้างสต็อกไงไม่รู้เขาบอกว่ามีสามลังแล้วของใหม่กำลังเข้ามาก็เลยจะโละตรงนี้ออกไป เลยก็เลยบอกอ่าลังละสี่เขาบอกลังละสี่ร้อยแล้วเดี๋ยวซื้อสามสิบลังเดี๋ยวเขาจะให้มาอีกสองลังอะไรอย่างนี้
อืมปกติเราซื้อลังเท่าไหร่
ห้าร้อยห้าร้อยก็
ก็เรียกว่าถูกกว่าประมาณลังละร้อย
ใช่
เราก็เลยสนใจ
ใช่ก็คือเห็นว่าเป็นของโรงพยาบาล เขาบอกว่าโรงพยาบาลมาด้วยอะไรด้วยเงี้ยเขาบอกว่าไม่เชื่อตอนแรกผมไม่เอะใจเอะใจอยู่แล้วหลังเขาบอกว่าเขามีบัตรอยู่ของพนักงานอะไรอย่างนี้อะไรแล้วตอนหลังก็คุยอะไร แล้วเขาไม่
แล้วเขาหยิบให้เราดูป่ะ
ยังไม่ได้หยิบนะช่วงนั้นแล้วก็ตอนหลังก็คุยเนี่ยเขาก็คุยว่า ว่าสินค้าเขามีอยู่อีกเนี่ยตอนนี้เอามาอีกแล้วเดี๋ยวมีมาอีกมาให้อีกอะไรอย่างเงี้ยเขาคุย
อืมเราก็เลยเชื่อ
จังหวะว่าผมขายของด้วยแล้วก็คุยกับพี่ชายผมด้วยอะไรด้วยอะไรด้วยไงตรงเนี้ยเราก็เชื่อแล้ว
อืม อ่า
คือเขาพูดอะไรมาคือแบบว่าแต่งตัวอะไรดูการอะไรเขาเหมือนไอ้นี่เจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยแล้วก็
อืมน่า
กระทั่งไปถึงโรงพยาบาล
อืม
เขายังให้ผมมาจอดจอดตรงลานจอดรถเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวรอ ให้ถอยหลังขึ้นของตรงไอ้ลานโหลดสินค้าของโรงพยาบาลเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เออผมก็จอดรอแล้วก็หลังเขามามาเสร็จแล้วมียาม ยามเดินมาหาผมก่อนผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอกับพี่เสื้อเหลืองอยู่แล้วจังหวะพี่คนเนี้ย เขาเดินมาบอกยามว่าเดี๋ยวให้ให้รถผมอะถอยหลังเข้าไป รอตรงที่ลานโหลดเพื่อเอาสินค้าขึ้นเขายังบอกยามอย่างนี้เลย
อืม
ใช่ไปถึงที่ตรงลานโหลดเลย
แล้วเขาก็อ้างว่าจะมาโหลดของ
ใช่
น้ำมันพืชขึ้นตรงนี้
ใช่ครับผม
อืมแล้วเรารอรอเขาอยู่นานไหม
รออยู่นานก็คือตอนแรกไปถึงนู่นเขาบอกคุยยามเสร็จแล้วเขาก็เดิน ผมก็ถอยหลังไปจอดรอ
อืม
รอเสร็จแล้วเขาก็เดินมาบอกว่าเรียกผมว่าขอประชาชนหน่อยเพราะบัตรประชาชนเนี่ยผมตอนแรกผมบอกว่างั้นขอเปิดบิลมาเลยแล้วกันว่าได้เอาสินค้าจากโรงพยาบาลออกไปราคานี้เพื่อ เพื่อผมก็ป้องกันด้วยนะว่าไอ้นี่ใช่ไหมว่าเราได้ซื้อของจากโรงพยาบาลจริงอะไรจริงนี้ไงแล้วแป๊บนึงเขาบอกว่าแล้วเขาเดินกลับมาอีกทีบอกขอเงินด้วยเอาเงินไปให้หัวหน้าเลยอะไรอย่างนี้หมื่นสองเงินสด
อืม หมื่นสอง
ใช่เป็นเงินสด
เราจ่ายเงินสดไป
ใช่ครับหมื่นสอง
เขาเอาอะไรจากเราไปบ้าง
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนหนึ่งใบ
แล้วก็แล้วก็เงินสดหมื่นสอง
อืมแล้วก็เดินหายไป
แล้วก็เดินไปพักหนึ่งผมก็เอะใจว่าทำไมไปไปนานแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปคุยเรื่องเกี่ยวกับ สิทธิกับคนพิการจะย้ายจากบางบ่อมาที่รามาแล้วเขาเอาหนังสือมาให้ผมอะไรเงี้ยผมก็รอพักนึงเอ๊ะไม่ไม่ไม่ใจแล้วผมมาเดินดู อันนี้เขาโหลดผ้าเป็นโรงโหลดไอ้สำหรับคนไข้ผู้ป่วยที่เขาไปซักมาแล้วก็มาส่งให้โรงพยาบาล
อืม
ตรงนี้และฝั่งหนึ่งก็เป็นของโหลดสินค้าธรรมดาร้านค้าทั่วไป
อืมกลายเป็นว่าจุดที่เราไปจอดคือเป็นจุดที่โหลดผ้าเวลาซัก
ใช่ใช่
อื
ที่ว่านี่แล้วก็ผมก็เลยถามพนักงานพวกนั้นเขาบอกว่าผมก็เลยเอารูปจากกล้องผมอะหน้ารถผมมาให้ดูบอกว่า
ม
ไม่รู้จัก คนนี้ไม่ใช่พนักงานของโรงพยาบาลแล้วก็จนหัวหน้าเขาออกมาบอก มามาถามผมว่าเรื่องราวเป็นไงผมก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังอะไร
อืมเขาก็บอกว่าไม่ใช่พนักงานของเขา
ใช่ใช่
เราก็เลยรู้ตัวว่า
ว่าโดนหลอก
อืม เพราะฉะนั้นกรณีนี้เราเสียอะไรไปบ้างอ่ะ
เสียเงินไปหมื่นสองเงินสดหมื่นสองแล้วก็น้ำมันเอ้ยไม่ใหญ่แล้วก็บัตรประชาชนหนึ่งใบ
อืม อืม อ่า ครั้งเนี้ยเราอยากอยากจะ อ่า บอกผ่านสื่อเรื่องอะไรบ้าง
คือว่าตอนนี้มันต้องระวังตัวหน่อยครับมิจฉาชีพมันมาอยู่ใกล้ตัวเราขนาดผมระวังแล้วอ่ะ
อืม อืมอืม
ขนาดระวังแล้วไปถึงที่ดูว่าเออคงไม่ใช่อะไรเงี้ย
อืม
ไม้ก็ต้องโดน
อืม จริง ๆ แล้วเรามีงานอดิเรกเป็นอะไรฮะ
อาสากู้ภัย
อาสากู้ภัย
<laughs>
แล้วเคยรับรู้เรื่องราวคนอื่นไหมไปช่วยคนอื่นหรือรับรู้เรื่องราวจากคนอื่น
ก็รู้ไงก็ระวังแล้วไงแต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าจะมาโดนกับตัวเอง
เออ <laughs> โดยตัวเองรู้สึกยังไง รู้สึกยังไงตอนนี้
เซ็งเป็ดเลยพี่
เรื่องเป็น
พูดอะไรไม่ออกพี่ต้องหมื่นสองนะช่วงนี้เศรษฐกิจนี่หาหาเงินยากเลยกว่าจะได้มา
อื ม อืม อืม ก็อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์และเตือนภัย
ใช่ครับผม
แล้วยังคิดว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอ่าถึงฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไง
ฝาก อ่าดูคนร้ายคนนี้ได้ครับจับให้ได้คือไอ้นี่เป็นเพื่อไม่ให้เป็นยิ่งอย่างอ่ะให้กับคนอื่นนะที่และอย่างเขาเอาชื่อของโรงพยาบาลมาแอบอ้างด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดี
อืม